เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบริเวณเขาเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย มีตรงไหนโอ้โหนี่สวยอะดูนี่ บรรยากาศดีก็ดีเลยอะ วันหลังเรามากางเต็นท์กันบ้างดีกว่า ที่นี่ราคาเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ท่านละ250ครับ
โอ้250
นอนเดินได้
คนเขาชอบมาเที่ยวกันช่วงไหนคะที่แบบว่าวิวสวย
ที่ นี่จริงๆอากาศเย็นทั้งปีนะ กลางคืนนี่มีอากาศเย็นชื้น สูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่าเกือบครึ่งฝนร่วงน้อย
ตรงนี้คือ ฟูจิเมืองไทยเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาถึงกันที่ภูผาป่าสนอำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีนะครับจากคลิปที่แล้วเราบอกว่าเราจะพาเพื่อนๆมาชมสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยมาชมภูเขาฟูจิบรรยากาศสวยๆนะครับแล้วก็นั่งชิมกาแฟกันนั่งจิบกาแฟกันในป่าสนนะครับจะมีอะไรที่อัปเดตที่สวยงามกว่าที่เราพูดเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศจริงกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปชมฝากเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดโอกาสในการชมคลิปใหม่ๆถัดไปพร้อมแล้ว เราไปชมกันเลยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะไป หากาแฟดื่มกันเนาะเพราะว่าที่นี่เป็นเรียกว่าคาเฟ่กลางป่าสนกันทางด้านขวานี่จะเป็น ร้านอาหารเนาะ อาหารตามสั่งอาหารต่างๆ ส่วนด้านซ้ายนี่จะเป็นคาเฟ่เลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็น coffee ในป่าสน นี่ครับถึงแล้วนะครับ ผมเอาเอสเปรสโซ่เย็น1อเมริกาโน่เย็น2นะครับ ครับ
ชื่อคุณอะไรคะ
อุดรครับ
คุณอุดรนะ
ครับ
เดี๋ยวเรียกออเดอร์คุณอุดร
ขอบคุณครับนานไหม
เออไม่นาน รอสักครู่นะคะ
ครับผม รอนะครับเดี๋ยวเราไปนั่งในป่าสนกันหลังจากกินกาแฟแล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบริเวณเขาเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย แล้วก็บอกว่ามีอะไรนะมีภูเขาฟูจิยาม่าเมืองไทยด้วยนะจะเหมือนหรือไม่เหมือนแค่ไหนเดี๋ยวไปดูกันเนาะเดี๋ยว เรากินกาแฟกันก่อน เรียบร้อยแล้วเด้อ นี่ครับเดี๋ยวไปชิมกันนะครับ ครับผม ตรงนี้จะมีที่วางด้วยนั่งด้วยได้ ตรงนี้ดีกว่าเนาะ ร่มก็ได้นะเลือกกันเลยนะครับว่าใครชอบแบบเป็นเต็นท์มีหลังคาหรือว่าใครชอบแบบโล่งๆแบบนี้ เดี๋ยวมาชิมดูเนาะ เอสเปรสโซ่เย็น นี่ครับเอสเปรสโซ่แก้วหนึ่งก็ราคาประมาณ60 บาทเนาะ60 บาทไม่แพงเนาะสำหรับบรรยากาศอย่างนี้เนาะ นี่ฮะ อร่อย สำหรับภูผาคาเฟ่เนาะที่นี่เป็นคาเฟ่ and restaurant แล้วก็ยังเป็นจุดกางเต็นท์สำหรับใครหรือ เพื่อนๆที่ชอบแนวแบบกางเต็นท์แล้วก็มาเรียกว่าแคมปิ้งมาแบบแนวครอบครัวหรือแนวแบบเพื่อนๆหรือว่าคู่รักก็มาได้นะครับที่นี่บรรยากาศตรงนี้เราก็จะเป็นต้นสนเยอะมากๆเลยนะครับตรงนี้ต้นสน ตั้งแต่ทางเข้ามาก็เป็นต้นสนเนี่ยต้นสนต้นไม่ใหญ่เนาะแต่ว่าสูงว่าต้นไม้เนี่ยถ้าอยู่ด้วยกันหลายๆต้นเนี่ยเขาจะแย่งกันสูง ตรงนี้มีเรือด้วยมีรถด้วยรถอะไรนะ
ATV
ATV ด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาขออนุญาตชิมกาแฟแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมบริเวณ อ่างเก็บน้ำไปดูที่ว่าจะเหมือนสวิตเซอร์แลนด์จริงหรือเปล่านะครับไปกันครับ มีตรงไหนโอ้นี่สวยอะดูที่ มองไปแบบเป็น ลึกลงไปแล้วเป็นแบบเป็นเวิ้งอะ นู้นเห็นภูเขาเป็นชั้นๆเลย
ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมากางเต็นท์แล้ว
ใช่ นู่นน่ะเขาเริ่มทยอยกางกันแล้ว
นี่ก็สะดวกสบายมีที่จอดรถให้ด้วยสำหรับใครที่มากางเต็นท์ดูดิ มีเป็นล็อกล็อกถ่ายรูป
ใช่ ใช่จะเป็นล็อกของใครของมันเลย
ได้ ว้าว
เออนี่ไงเขาจะกั้นล็อกให้ใช่ไหมเขาใช้สลิงกั้นล็อกให้
ใช่
อ๋อนี่ไง นี่ไง มีลูกค้ามาพักแล้ว เขาจะกางอย่างนี้นะแล้วก็จะมีแบบมุมกาแฟด้วย บรรยากาศที่ก็ดีเลยอ่ะ วันหลังเรามากางเต็นท์กันบ้างดีกว่า เดี๋ยววันหลังเรามาแคมปิ้ง สักคืนดีกว่าตรงนี้ นี่ไงเขากางกันเสร็จแล้วนี่ เนาะเตรียมนอนแล้ว <laughs> กางเสร็จก็นอนเลย เฮ้ยเต็นท์ก็มีหลายแบบนะเพื่อนๆมีเต็นท์แบบกลมแบบเหลี่ยมแบบโค้ง
โจม
เป็นโดมก็มีเนาะ
เป็นโดมแบบกระโจม
ตรงนี้ก็จะเป็นกระโจมขึ้นมาเพื่อเป็นนั่งกินกาแฟด้วย โอ้ย มีความสุขนะคน
สวิตเซอร์แลนด์จริงนะครับ
นี่จะเป็นป่าสน
สวิตเซอร์แลนด์จริงนะครับเขาบอกว่าที่นี่สวิตเซอร์แลนด์
<coughs> ใช่สวิตเซอร์แลนด์นะแต่มี
ภูเขาใช่
ภูเขา เขาเรียกว่า ฟูจิอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ <laughs> เฮ้ยมั่วปะเนี่ย
บริเวณตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าอยากทำกิจกรรมอะเราก็จะติดกับ อ่าง
อ่างเก็บน้ำ
อุทยานอ่างไม่ใช่
อ่างเก็บน้ำ เก็บ
อ่างเก็บ
อะไรบ้านเคยเหรอ
เออถ้าเคย
ห้วยท่าเคยใช่ไหม
ถ้าเคยใช่ใช่
ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยเนาะ นี่จุดนี้สุดยอด นี่ถ้าได้กางเต็นท์อย่างนี้นะ
เห็นไหมมันจะมีล็อกล็อกเขาด้วย
ใช่ข้างล่างก็มีนะ นี่เป็นชั้นชั้นลงไป เดี๋ยวเราไปถามพนักงานด้วยว่าเขากางจริงๆแล้วเขากางราคาเท่าไหร่สวัสดีครับผมที่นี่ราคาเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ท่านละ250ครับ
โอ้250แสดงเมื่อกี้เราพูดไปไม่ผิด <laughs> 250นี่คือ
<laughs>
แล้วเต็นท์น่ะ
เต็นท์ก็ต้องนำมาเอง
เอานำเต็นท์มาเองเนาะ
ที่นี่มีบริการเต็นท์ไหม
มาเอง มีให้เช่าครับเต็นท์หลังละ790เต็นท์อย่างนี้ครับ
เต็นท์สีไหนสีชุด
อ๋อ
สีเทาเนี่ยครับ
อ๋อ ก็คือถ้าเราไม่มีเต็นท์มาก็รวมแล้วก็ประมาณ ไม่ถึงพันนะ ไม่พอดีไหม
ใกล้เคียงใกล้เคียง
พอดีใกล้เคียง
ต่อ
ที่นี่มีบริการทุกอย่างครบวงจรหมดเลยมีห้องน้ำมี
มีห้องน้ำตรงนี้มี16ห้อง
อื
แยกชายหญิง แล้วตรงโซนนั้นก็มี5ห้อง
ม
ก็แยกโซน
อืม
ที่นี่เปิดนานยัง
ก็ตอนโควิดครับ
อ๋อ
ช่วง
นี่ช่วงปีใหม่นี่แน่นแน่ๆเลย
ครับ
นั่นไง
ถึงต้องตีตารางไว้อย่างนี้ครับ
ว่าแล้ว น้ำ
อืม
นี่ปกติจะเยอะกว่านี้ไหมบางฤดู
เยอะครับ อีก ปีนี้แล้งครับ
ปีนี้แรงใช่ไหม
ลงไปประมาณ50 เมตรได้
โอ้นี่ยุบไปใช่ไหม
ครับผม
ปกติจะขึ้นมาสูงกว่านี้เนาะ
สูงกว่านี้ถึงชั้น2ครับ
โอ้
คนเขาชอบมาเที่ยวกันช่วงไหนอะคะที่แบบว่าวิวสวย
นอนเดินได้ ที่ นี่จริงๆอากาศเย็นทั้งปีนะ
ๆอ๋อ
กลางคืนนี่อากาศเย็นชื้น สูงกว่าระดับน้ำทะเลกว่าสวนผึ้งยัง
สูงกว่าสวนผึ้ง
ความชื้นทางนี้จะเยอะกว่า
อ๋อ
อ๋อ
แรงกว่า
นี่
แล้วมันใกล้อ่างเก็บน้ำ
อ่างน้ำ
ใช่ใช่ มันใกล้น้ำไงก็
ใช่
อืม
เลยเย็นเนาะ โอ้โห
ก็กลาง
มีสามารถ walk in เข้ามาได้ไหมคะหรือว่าต้องจองเท่านั้น
ต้องจอง
จองจะดีกว่าจองจะได้ที่ดีกว่าแต่ถ้า walk มาบางทีถ้าเสาร์อาทิตย์หรือนักขัตฤกษ์เนี่ยเราไม่มีที่
จองจะดีกว่า อ๋อ
ถ้าจองนี่เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็จะมีตารางให้
เรา
เขา
ใช่ไหม
จะมี
จัดให้พี่เขาจัด
มีตารางมีแผนที่ให้ใช่ไหมใกล้น้ำไกลน้ำอะไรเงี้ยอ๋อ
ใช่เราจะมีแมปใช่จะมีโซน
อืม
ราคาเดียวกันหมดปะ
A เราเข้ากำหนด
ราคาเท่ากันหมด
อืม
โซน A โซน B โซน C
A B C
เมนูสด
ร้านอาหารเนี่ยเปิด
เปิดถึงทุ่มหนึ่งครับ
ทุ่มหนึ่งนะฮะ
ครับมีร้านกาแฟร้านกาแฟเปิดทุกวัน
ครับ อ๋อโอเคขอบคุณครับผม
นั่งเล่นได้เลยครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ <laughs> ขัดเรือเหรอ เขายังไงเขาให้เช่ายังไงเนี่ย
ชั่วโมงละ100นะ
ชั่วโมงละ100เหรอพายไปเหรอฮะ
ขายไป
โอ้
ขายเลย ขายชั่วโมง2 ชั่วโมงขายไปพายไว้ถึงชั่วโมง2 ชั่วโมงไม่ไหวแล้ว
เออนี่ฮะเพื่อนๆนี่นั่งกี่คนนั่งสองคน
ชั่วโมงนึงก็แย่แล้ว สองคน
นั่งสองคนนะครับนี่
นั่งสองคนได้อะ
กิโลละเอ้ยไม่ใช่ชั่วโมงละ100เนาะเช่าชั่วโมงละ100
แต่ต้องขึ้นไปเอาเสื้อชูชีพที่นู่น
ใช่ใช่
ไม่มีเสื้อเขาไม่ให้พาย
ครับ อืม
เฮียเขา
อันนี้เป็นของคาเฟ่ใช่ไหม
เออของเฮียเขา
เป็นของเฮียเขานะครับชั่วโมงละ100นะครับใครที่จะมาพายเรือเขาเรียกว่าเรืออะไรเรือแคนู เรือคายัก
เขาเรียกเรือพยาเรืออะไรผมไม่ค่อยรู้แล้ว
เรือพยัก เรือพยักเนาะเรือพยักนั่งสองคน
สะอาดกันแหละ
เออนี่ฮะ อากาศสดชื่นมากๆนะครับมาพายเรือกันเนาะที่นี่ ตรงนี้คือบริเวณ ที่ถ่ายภาพเนาะ มีนกกระยางสีชมพูด้วยมีด้วยป่ะ อันนี้เขาเรียกนกกระยางนกอะไรนกฟลามิงโก้เหรออ๋อเหรอ อ๋อ
กระยางแดงไม่มี
นี่ขยับตัวได้ด้วยอ่ะ ตรงนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาเดินดู บริเวณ รอบๆนะฮะ รอบๆที่เรียกว่า ตรงนี้เป็นจุดที่สวยที่สุดของที่นี่เลยเนาะ มีทั้ง พื้นหญ้ามีทั้ง พื้นน้ำเนาะตรงนี้ หลายๆคนอาจจะมาถ่ายรูป กันที่นี่ เพื่อจะลงใน TikTok ในลงโซเชียลต่างๆลงในโซเชียลต่างๆ เรียกว่า เราก็พาเพื่อนๆมาดูกัน ใครที่อยากจะมาก็มาได้เลยนะ ที่นี่ อยู่ที่ราชบุรีนี่เองนะครับ นี่ฮะ ดูบริเวณรอบๆสิ โอ้โห อย่างกับ เขาเรียกว่าสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยเลยนะ อากาศก็ดีมากๆ นอกจากที่นี่นอกจากวิวสวยแล้วที่นี่ยังอากาศสดชื่นมากนะ เรียกว่า โอโซนเลยแหละที่นี่ มีน้ำ มีพื้นหญ้า แล้วก็ มีภูเขา มีท้องฟ้าที่สวยงามนะครับ วนกลับมาดูด้านหลังที่เราเดินผ่านมา ตรงนู้นเป็นป่าสนนะ เป็นป่าสนที่เขามีจุดกางเต็นท์กัน ส่วนทางด้านหน้านี่ก็เป็น อ่างเก็บน้ำแล้วก็ภูเขา นี่ครับ ก็จะมีฝูงสัตว์ต่างๆมาถ่ายรูปกันมากนะครับ และเราก็มาถึงอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้คือ ฟูจิเมืองไทยเลยนะครับ สังเกตดูครับด้านหลังของเราจะเป็นภูเขาคล้ายๆฟูจิ คล้ายๆฟูจิเนาะที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับจะเป็น ภูเขาขึ้นมาแล้วมีหยักๆแล้วทางด้านขวามือนี่ก็จะเป็นป่าสนเนาะแล้วก็จะเป็น นี่ฮะลำธารไม่ใช่ลำธารนะฮะจริงๆมันคืออ่างเก็บน้ำเนาะอ่างเก็บน้ำล้อมรอบเลย ตรงนี้เป็น ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่โค้งนะครับ เพื่อนๆที่มาที่นี่ก็ มาสู่บรรยากาศที่อันแสนบริสุทธิ์ของ ราชบุรีเลยนะครับ ที่นี่นอกจากจะมีจุดกางเต็นท์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือ จะมีกิจกรรมพายเรือเนาะสำหรับเพื่อนๆแบบจะมาพักผ่อนแบบครอบครัว หรือว่าจะมากันแบบกลุ่มเพื่อนๆก็มากันได้เลยนะครับ ที่นี่สวยงามมากๆนะครับ เรียกว่าภูเขาโอบล้อมเลยนะครับนี่ฮะก็เพื่อนๆที่จะมาชมบรรยากาศมาชิมบรรยากาศหรือว่ามาพักผ่อน ที่นี่ภูผาป่าสนนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านบึงอำเภอบ้านคา จังหวัดราชบุรีนะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องบินเดี่ยวเที่ยวไทย คลิปหน้าเราจะไปที่ไหน ติดตามชมกันนะครับ